วันนี้นะครับก็จะมา ทำการเปลี่ยนแกนโช้คหน้าแล้วก็ซีลโช้คหน้านะครับของ rxz นะครับที่ผมได้สั่งซื้อมาแล้วนะครับทางออนไลน์แล้วก็ซื้อซีลด้วยยางกันฝุ่นด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับว่าจะยากไหมเพื่อนๆจะพอทำกันได้ไหมนะครับ จุดที่ยากที่สุดนะครับสำหรับการที่จะถอดซีลโช้คตัวนี้ออกได้นะครับก็คือมันจะมีน็อตยึดเนี่ยนะครับอยู่ที่บริเวณนี้ส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะขันไม่ค่อยออกนะครับมันแน่น มันจะแน่นมากเนี่ยเวลาเราใช้หกเหลี่ยมใส่เข้าไปเนี่ยมันจะแน่นนะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็ต้องใช้ วิธี นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นสลักหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่มันแหย่เข้าไปในรูนี้ได้เราก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เอา ค้อนนะครับ เคาะนะครับนี่นะครับให้มัน ให้มันลั่นนะครับ มันคลายตัว แล้วก็ ลองหมุนดูนะครับ นะครับเดี๋ยวนะครับ รู้สึกว่าจะออกแล้วนะครับแต่มันออกแล้วนะครับ เนี่ย มันแยกออกจากกันได้แล้ว เนี่ยแค่นี้นะครับก็แยกแกนออกจากกระบอกโช้คได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เมื่อออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ แกะซีลออกนะครับเนี่ย แกะซีลออกตรงเนี้ยจะมีกิ๊บ ล็อกนะครับ บางท่านก็ยังไม่รู้นะครับนี่บางท่านรู้แล้วก็ไม่เป็นไรแค่นี้แล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวใช้เหล็กงัดยางมางัดออกนะครับถ้าใช้เครื่องมือแบบบ้านๆนะครับแต่บางที่อาจจะมีตัวกระตุกตัวอะไรก็แล้วแต่แต่ละที่นะครับถ้าเป็นพวกระดับศูนย์บริการนะครับ ครับเอาเหล็กงัดยางมาแล้วก็ งัดแบบนี้เลยนะครับ ผมจะใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้เครื่องมือไม่มีเครื่องมือ กระตุกนะครับแต่บาง ที่เขาอาจจะมีก็ได้นะครับเครื่องมือ พวกที่อ่าโอเค นะครับ นี่ครับซีลก็หลุดออกแล้วนะครับแล้วก็ไปถอดล้างทำความสะอาดนะครับ นะครับที่หัวเนี่ยผมได้คลาย ก่อน ที่จะ ไอ้นี่แล้วนะครับก่อนที่จะถอดโช้คออกมาเรียบร้อยแล้วเพื่อที่เวลานั้นเราจะได้หมุนออกง่ายๆนะครับ นี่ครับ อันนี้สภาพนี่ยับเยินเลยนะครับเนี่ยเน่าหมดเลยนะครับเนี่ย ต้องล้างใหม่หมดดูเพื่อนนะครับเนี่ยเน่าเละเทะหมดเลยนะครับ สภาพโช้คแบบนี้ เหนื่อยนะครับ สภาพแบบนี้ โอเค นี่ครับนี่โอ้โหเละหมดเลยนะครับนี่โอ้โห โอเค กระบอกโช้คแล้วก็สปริงโช้คแล้วก็พวกอะไรในโช้คพวกนี้นะครับผมก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาประกอบซีลกันนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะมาประกอบซีลนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแกนโช้คนะครับที่ปลายแกนโช้คด้านล่างเห็นไหมครับเนี่ยว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นแหวนอย่างนี้เอาไว้เวลานั้นมาถ่างตัวคอยรีดน้ำมันนะครับแล้วบริเวณตรงนี้ก็เป็นรอยคอดมาแบบนี้นะครับของเดิมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอาของเดิมให้ดูนะครับนี่ครับของเดิมนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ มีแหวนแบบนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยมีรอยแบบนี้เหมือนกันเหมือนเดิมมาทุกอย่างนะครับตอนนี้เวลาที่จะประกอบนะครับต้องระวังนะครับถ้าเกิดว่า เรา นำซีลใส่เข้าไปเนี่ย ที่กระบอกก่อนนะครับใส่เข้าไปที่กระบอกอย่างเงี้ยก่อนแล้วเรา เอา แกนมาใส่ทีหลังเนี่ยนะครับ เวลานั่นนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ซีลตัวเนี้ยไอแหวนตัวเนี้ยนะครับจะบาดซีลนะครับก็มีสูงนะครับจะมีวิธียังไงที่ไม่ให้เกิดปัญหานี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าถ้าใช้วิธีเนี้ยผมว่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ผมจะใช้ซีลตัวใหม่นะครับที่เราจะใส่นะครับเราจะใส่เข้าไปที่แกนโช้คแบบนี้ก่อนนะครับเนี่ยจะใส่ที่เข้าไปที่แกนโช้คแบบนี้นะครับเพราะว่าด้านเนี้ยนะครับมันจะ ไม่มีอะไรบาดแล้วมันก็จะไอ้นี่กว่านะครับไม่เหมือนกับว่าถ้าใช้อีกด้านหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยมันคมมากแล้วมันมีเหมือนเป็นปากแหวน นะครับต้องระวังไปบาดซีลนะครับผมจะใช้วิธีนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะ ต้อง ประกอบอะไหล่ชุดพวกนี้นะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ก่อน อืมนี่นะครับใส่เข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ใส่ บูทที่ ปลายนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับก็ ใช้ <coughs> วิธีนี้เลยนะครับเราล้างเรียบร้อยแล้วเราก็เอาใส่ไปแบบนี้เลยนะครับนี่ เมื่อนำแกนใส่ไปเรียบร้อยนะครับก็เอา ซีลนะครับนี่ นะครับกดลงไปอย่างนี้นะครับนี่ วันนี้แล้วเดี๋ยวหาอุปกรณ์มานะครับ นี่ครับก็หาอุปกรณ์ที่มันมีขนาดเท่าแกน นะครับแล้วก็สามารถกดซีลได้นะครับแล้วก็ใช้วิธี แบบนี้นะครับนี่ อย่างเงี้ยจะทำให้ ซีล มัน เข้าไปแล้วก็ ตรงศูนย์ที่สุดนะครับมันจะตรงที่สุดนะครับสังเกตแล้วมันก็จะทำให้ ซีลนั้นมัน ตรงแล้วก็ไม่บูดไม่เบี้ยวเปอร์เซ็นต์ที่จะรั่วนั้นมันก็จะยากขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับ ประกอบ แกนใส่เข้าไปในซีลเรียบร้อยนะครับประกอบซีลใส่กิฟใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เอาตัว ยันนะครับมายัน ไว้เพื่อที่จะใส่น็อตที่บริเวณหัวนี่นะครับใส่น็อตที่บริเวณนี้ นะครับ ใส่ตัวล็อกแกนแล้วนะครับ ล็อกน็อตแล้วนะครับแล้วแล้วก็สามารถที่จะขันให้มันแน่นได้เลยนะครับนี่ อ่าโอเคแค่นี้ก็แน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ ประกอบซีลโช้คหน้าใส่กันฝุ่นเรียบร้อยนะครับที่เหลือก็จะเป็นวิธีการเติมน้ำมันแล้วก็ใส่สปริงโช้คนะครับก็การเติมน้ำมันนี่ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละสำนักหรือแต่ละที่นะครับเดี๋ยวผมก็จะไม่ถ่ายให้ดูนะครับจะถ่ายแค่เทคนิคเกี่ยวกับการใส่ซีลนะครับที่ ถ้าเป็นแกนโช้คที่เป็นลักษณะ แบบนี้เนี่ยผมจะใส่วิธีนี้นะครับเพราะว่าวิธีนี้รู้สึกว่ามันจะทนกว่าที่จะ ใส่ที่ตัวกระบอกแล้วก็อัดแกนเข้าไปทีหลังนะครับจากประสบการณ์ที่เคยใช้มานะครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆและก็ เอฟ ซี ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณครับ